ทำเสียชื่อเสียง เบนซ์ เรซซิ่งโร่แจ้งความ เฟซปลอมแอบอ้างชื่อชวนเล่นพนันออกโรงปกป้องตัวเองก่อนจะถูกสังคมเข้าใจผิดไปมากกว่านี้ค่ะ สำหรับเบนซ์ เรซซิ่ง หรืออัครกิตติ์ วรโรจน์เจริญเดช หลังถูกปลอมเฟซบุ๊กจำนวน เก้า account เพื่อโพสต์ภาพของตนเอง สลิปโอนเงิน พร้อมกับแปะลิงก์เว็บไซต์และข้อความชักชวนเล่นพนันออนไลน์ ซึ่งการกระทำดังกล่าวทำให้ตนเสียหายอย่างหนักมากโดยเบนซ์ เรซซิ่งก็ได้เดินทางไปยังสน.สุทธิสาร เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ หลังถูกปลอมเฟซบุ๊กแอบอ้างเล่นเว็บพนัน พร้อมย้ำชัดต่อหน้าสื่อมวลชนที่ไปรอเฝ้าทำข่าวว่า เฟซบุ๊กของตนเองจริงๆจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษเท่านั้น นอกจากนี้หนุ่มเบนซ์ก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่า การกระทำดังกล่าวทำให้ตนเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างหนักมาก เพราะว่าถูกคนเข้ามาต่อว่า ว่าเพิ่งจะออกจากคุกก็เอาอีกแล้วหรอจึงอยากมาลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าไม่ใช่ตนเอง อย่างไรก็ตามยังมีศิลปินดาราอีกมากมายที่ถูกมือดีปลอมแปลงข้อมูลส่วนตัวเพื่อใช้ในการหลอกผู้คนในสังคม ดังนั้นการตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดอย่างถี่ถ้วน และอย่าเพิ่งหลงเชื่อในทันที อาจเป็นหนึ่งในวิธีที่จะทำให้เรานั้นรอดพ้นจากกลุ่มคนเหล่านี้ได้ค่ะ